ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนักศึกษาทุกท่านที่ลงเรียนวิชา Introduction to Engineering นะครับ ผมอาจารย์ดรมงคลด่านบำรุงตระกูลอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าครับ หัวข้อที่นำเสนอวันนี้คือประวัติความเป็นมาและวิวัฒนาการของวิศวกรรมศาสตร์นะครับ มี 4 หัวข้อย่อยด้วยกันนะครับ ที่นำเสนอหัวข้อแรกคือประวัติความเป็นมาของวิศวกรรมศาสตร์ หัวข้อถัดมาคือวิวัฒนาการของวิศวกรรมศาสตร์นะครับ หัวข้อที่ 3 ประวัติความเป็นมาของวิศวกรรมศาสตร์ในประเทศไทย และหัวข้อสุดท้ายประวัติความเป็นมาของคณะวิศวกรรมศาสตร์ และสถาปัตยกรรมศาสตร์ของมทร.อีสานเรานะครับ ถ้าพูดถึงวิศวกรรมศาสตร์นะครับ อาจจะให้ความหมายได้ว่านะครับเป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ และความรู้ทางคณิตศาสตร์ เพื่อการใช้ประโยชน์จากกฎทางธรรมชาติ และทรัพยากรทางกายภาพให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ทีนี้เรามาดูนิยามของคำว่าวิศวกรรมศาสตร์ของเอเบตดูบ้างนะครับ เอเบตได้กล่าวไว้ว่าวิศวกรรมศาสตร์คือการประยุกต์ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์อย่างสร้างสรรค์ เพื่อการออกแบบและพัฒนาโครงสร้างเครื่องจักรเครื่องมือหรือกระบวนการผลิต การจะใช้ประโยชน์สิ่งเหล่านี้โดดๆหรือประยุกต์เข้าด้วยกัน การพยากรณ์พฤติกรรมของสิ่งเหล่านั้นภายใต้สภาวะที่เจาะจง หรือการสร้างหรือใช้เครื่องสิ่งเหล่านั้นด้วยความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่ใช้งานอย่างหมดจด อย่างไรก็ตามนะครับ จะต้องคำนึงถึงความมุ่งหมายในการใช้งาน ความคุ้มค่าในการปฏิบัติงาน และความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วนะครับ ที่มนุษย์รู้จักการประดิษฐ์ใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกเพื่อเป็นเครื่องทุ่นแรงนะครับ อาทิเช่น สามารถสร้างล้อ สร้างรอกหรือสร้างคานได้นะครับ จากในรูปจะเห็นว่ามนุษย์กำลังสร้างพีระมิดนะครับ ที่ต้องใช้หินขนาดใหญ่นะครับ มีการชักลากนะครับ มีการงัด หรือแม้กระทั่งใช้แผ่นไม้เพื่อลองทำหน้าที่เป็นล้อนะครับ ซึ่งอนาคตโทษทีนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็ถูกพัฒนามาเป็นล้อนะครับคำว่า engineering ที่หมายถึงวิศวกรรมศาสตร์นั้นนะครับ คงต้องย้อนไปถึงปีคศ 1325 นะครับ engineering น่าจะมีรากศัพท์มาจากคำว่า engineer นะครับ หรือแปลตรงๆ คือผู้ใช้เครื่องจักรนะครับ แต่ความหมายของมันที่แท้จริงก็คือผู้สร้างเครื่องจักรสำหรับใช้งานเพื่อการทหารนะครับ โดยความหมายนี้ในปัจจุบันนี้ก็ถูกยกเลิกไปแล้วนะครับ โดยคำว่า engine นะครับ หมายถึงเครื่องจักรทางการทหารหรืออาวุธ เช่นเครื่องยิงหินแคเทอร์พอลนะครับ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าในอดีตนั้นคำว่าวิศวกรนะครับ ก็ยุ่งเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ ในกองทัพนั่นเองนะครับ ตัวอย่างของเครื่องยิงหินแคเทอร์พอลแสดงดังในรูปนะครับ แต่เดิมนั้น วิทยาการทางด้านวิศวกรรมศาสตร์เนี่ย ยุ่งเกี่ยวอยู่กับทางการทหารซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ต่อมาวิทยาการเหล่านั้นได้ถูกนำมาใช้กับพลเรือนมากขึ้นนะครับ เช่นนำมาใช้ในการสร้างสะพาน สร้างอาคารบ้านเรือนนะครับ ดังนั้นเพื่อแยกระหว่างส่วนที่เป็นทางการทหารกับส่วนที่เป็นทางด้านพลเรือน จึงได้บัญญัติคำใหม่ขึ้นมาเป็น Civil Engineering นะครับ ซึ่งคำว่า Civil Engineering ใช้กับหน่วยงานวิศวกรรมทางด้านพลเรือนนะครับ ทีนี้มาดูวิวัฒนาการของวิศวกรรมศาสตร์บ้างนะครับ วิวัฒนาการของวิศวกรรมศาสตร์นั้น สามารถแยกแบ่งออกได้เป็น 4 ยุคนะครับ ได้แก่ยุคโบราณ ยุคกลาง ยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยา และยุคปัจจุบันนะครับ ทีนี้เราลองมาดูยุคโบราณก่อนเลยนะครับ ถ้าดู ยุคโบราณนะครับ เราจะเห็นสิ่งปลูกสร้างหรือสิ่งก่อสร้างในสมัยโบราณนั้นนะครับ มากมายนะครับ เป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์นะครับ อาทิเช่นอะโครโพลิสแห่งเอเธน ระบบท่อประปาแห่งโรมัน โคลอสเซียม พีระมิดในอียิปต์ หรือเครื่องยิงหินแคเทอร์พอลนะครับ ดังรูปที่ปรากฏนี้นะครับ ก็คือตัวอย่างของโคลอสเซียมนะครับ หรือพีระมิดนะครับ หรือเครื่องยิงหินแคเทอร์พอลเป็นต้นนะครับ ในยุคโบราณนะครับ วิศวกรโยธาคนแรกในประวัติศาสตร์นะครับ นั่นก็คืออิมโฮเทป เขาเป็นข้าราชบริพารในฟาโรห์โดเซอร์นะครับ ซึ่งทำหน้าที่ออกแบบและควบคุมการก่อสร้างพีระมิดโดเซอร์นะครับ ในยุคถัดมานะครับก็คือยุคกลางนะครับ ในยุคกลางนี้ก็มีนักวิทยาศาสตร์อยู่มากมายพอสมควรนะครับ แต่คงต้องยกให้อัลจาซารีนะครับ ซึ่งเขาเป็นชาวอิรักนะครับ เขาสามารถประดิษฐ์เครื่องสูบน้ำลูกสูบแบบ Double Acting Reciprocating นะครับสำหรับใช้ในการสูบน้ำถวายกษัตริย์ตุรกีนะครับ ซึ่งเครื่องนี้ก็เกิดขึ้นในช่วงระหว่างคศ 1174 ถึง 1200 นะครับ ปัจจุบันในเจ้ากลไกตัวนี้ก็ถูกนำมาเป็นกลไกขั้นพื้นฐานไปแล้วนะครับ ยุคที่ 3 เราเรียกว่ายุคฟื้นฟูศิลปะวิทยา ในยุคนี้ก็มี วิศวกรหลายท่านเหมือนกันนะครับ โดย วิลเลียมกิลเบิร์ตถือเป็นวิศวกรไฟฟ้าคนแรกที่ได้บัญญัติคำว่าไฟฟ้าขึ้นมาใช้งานนะครับ ถัดจากนั้นนะครับก็มีโทมัสซาวารีนะครับเป็นวิศวกรเครื่องกลชาวอังกฤษนะครับเขาสามารถคิดค้นเครื่องจักรไอน้ำเครื่องแรกขึ้นมาได้นะครับ ในปีคศ 1698 นะครับ ไอ้เจ้าเครื่องจักรตัวนี้ก็นำไปสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมในทศวรรษต่อมานะครับ และไอ้เจ้าเครื่องจักรตัวนี้แหละครับ ที่ทำให้เกิดการผลิตแบบ mass product ขึ้นนะครับ ยุคปัจจุบันนะครับก็มีนักวิทยาศาสตร์หรือวิศวกรหลายท่านเหมือนกันนะครับ โดยท่านแรกนะครับคือทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ คงต้องยกให้อเลสซานโดร วอลตานะครับในปีคศ 1800 นะครับหรือไมเคิลฟาราเดย์ผู้คิดค้นประดิษฐ์มอเตอร์ไฟฟ้าหรือและเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับในปีคศ 1872 การค้นพบหลอดสุญญากาศ หรือทรานซิสเตอร์นะครับทำให้สาขาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นั้นได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเลยนะครับ สิ่งประดิษฐ์ของโทมัสซาวารีและเจมส์วัตต์ทำให้วิศวกรรมเครื่องกลนะครับ ก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพนะครับสามารถพัฒนาเครื่องจักรเฉพาะเครื่องมือในการซ่อมบำรุงนะครับในช่วงการปฏิวัติอุตสาหกรรมได้นะครับ ทีนี้มาดูประวัติความเป็นมาของวิศวกรรมศาสตร์ในประเทศไทยดูบ้างนะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ในประเทศไทยที่ทำการเปิด การเรียนการสอนก่อนปีพ.ศ. 2531 มีแค่ 8 แห่งเท่านั้นนะครับ โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับมีคณะวิศวกรรมศาสตร์เป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะครับก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2459 นะครับ ถัดจากนั้นก็มีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็มีคณะวิศวกรรมชลประทานเกิดขึ้นนะครับในปีพ.ศ. 2497 นะครับ สถาบันที่ 3 ที่มีคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับหรือมีการเรียนการสอนทางด้านสายวิศวกรรมศาสตร์ก็ได้แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี หรือมหาวิทยาลัยบางมดครับตามที่เราได้รู้จักกันนะครับซึ่งสมัยนั้น น่าจะใช้คำว่าวิทยาลัยเทคนิคธนบุรีนะครับก่อตั้งในปีพ.ศ. 2503 นะครับ สถาบันที่ 4 ได้แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับสมัยนั้นก็เป็นวิทยาลัยเทคนิคพระนครเหนือนะครับก่อตั้งในปีพ.ศ. 2507 นะครับสถาบันที่ 5 ได้แก่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก่อตั้งคณะวิศวกรรมศาสตร์ ในปีพ.ศ. 2507 นะครับ ถัดจากนั้นนะครับก็ได้แก่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับซึ่งสมัยนั้นก็คือวิทยาลัยโทรคมนาคมนนทบุรีนะครับพ.ศ. 2507 เช่นกันนะครับ สถาบันที่ 7 ได้แก่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับซึ่งก่อตั้งคณะวิศวกรรมศาสตร์ในปีพ.ศ. 2510 ครับ และมหาวิทยาลัยสุดท้ายในยุคแรกของประเทศไทยเราก็คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ก่อตั้งคณะวิศวกรรมศาสตร์ในปีพ.ศ. 2513 นะครับ สมัยก่อนมีแค่เพียง 8 สถาบันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น กว่าจะเข้าเรียนในคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้ ค่อนข้างที่จะแข่งขันกันหนักพอสมควรนะครับ ในปัจจุบันสถาบันที่เปิดสอนหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์นั้นมีทั้งหมด 74 สถาบันนะครับและคาดว่าจะเกิดอีกหลายสถาบันนะครับตามมานะครับโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานเปิดสอนเป็นลำดับที่ 24 นะครับ ทีนี้มาดูประวัติความเป็นมาของคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ในมทรอีสานของเราบ้างนะครับ จริงๆแล้ว ในมทรของเราอีสานนะครับ ก่อนที่จะเป็นมทรอีสานของเรานะครับ ก็เป็นวิทยาเขตหนึ่งของ สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลนะครับ ซึ่งเราได้มีการจัดการเรียนการสอน ในหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์มานานพอสมควรแล้วนะครับ แต่การก่อตั้งคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ในมทรอีสานของเรานั้นจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2550 นะครับ ในการจัดตั้งคณะครั้งนี้นะครับ เป็นการรวมเอาคณะวิชาเครื่องกล คณะวิชาโยธา คณะวิชาไฟฟ้า คณะวิชาเทคโนโลยีการผลิต และคณะวิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์ รวมเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่เดิมเราก็มีสาขาวิชาไม่มากนักนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เรามีสาขาวิชาทางด้านวิศวกรรมนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ มีวิศวกรรมโยธา วิศวกรรมสำรวจ วิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมโทรคมนาคม คอมพิวเตอร์ อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องกล วิศวกรรมเครื่องจักรกลเกษตร วิศวกรรมหลักการเก็บเกี่ยวและแปรสภาพ วิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ วิศวกรรมทำความเย็นและปรับอากาศ วิศวกรรมอุตสาหการ วิศวกรรมวัสดุ และวิศวกรรมเครื่องจักรกลหนักนะครับ อนาคตข้างหน้าคิดว่ายังคงมี สาขาวิศวกรรมเกิดขึ้นใหม่อีกนะครับ นอกจากนั้นแล้วเรายังมีศูนย์อีก 4 ศูนย์นะครับ ได้แก่ศูนย์สอบเทียบเครื่องมือวัดอุตสาหกรรม ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีกำลังงานของไหล และการควบคุมอัตโนมัติ ศูนย์เครื่องจักรอัตโนมัติ CNC ศูนย์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ เรายังมีห้อง Fab Lab นะครับ ซึ่งเป็นห้องเครื่องไม้เครื่องมือที่ค่อนข้างจะทันสมัยนะครับ มี laser cut มีเครื่องปริ้น 3D มีเครื่องไม้เครื่องมือที่อำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษานะครับ ที่ รองรับไอเดียของนักศึกษานะครับ หวังว่านักศึกษาคงได้ใช้ประโยชน์กับเครื่องไม้เครื่องมือที่เราได้จัดเตรียมมาให้นะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ